สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเสาร์วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 จ้ะ มื้อนี้เฮาเข้าป่าหาเห็ดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มาเลาะจ้ะ
เข้าป่าหาเห็ด เข้าป่าหาเลาะขุดจิหล่อจิโปม
ขุดจิหล่อนำจ้ะ
เบิ่งพี่น้อง พ้อแล้วครับผม เห็ดแดงพี่น้อง
มาเลาะป่า
อุ้ย ดอกงามครับพี่น้อง ออกใหม่เด้อพี่น้อง เบิ่งครับผม ดอกงามๆเลย
งามจ้ะ
ตัวนี้เป็นเฒ่าแน่เลยล่ะครับผม เอาคือเก่าพี่น้อง
แข็งอยู่
เฒ่ายังแข็งอยู่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับผม แม่น ไปครับผม ไปเลาะลุ้นเลาะชมเลาะป่านำกันครับผมมื้อนี้ ไปครับผม มาครับผม มาเลาะขุดจิโปมครับพี่น้อง
จิโปมอยู่คู่เนาะเนาะ
แม่น มาเลาะขุดจิโปมครับผม หาเห็ดนำ ขุดจิโปมนำ
สิได้อยู่แล้วนี่
ขวมเลย ได้บ่ ขวมเลย เออ หากไม้หลายครับผม ไปทางใด ทั้งหาเห็ดทั้งขุดจิโปมครับ พ้อหยังเอาอันนั้นพี่น้องมาเลาะป่าครับผม อ๋อ เลิกแฮงบ่เซาแล้ว มีปัญหาเลยพี่น้อง แต่ฮากไม้ครับผม นี่ว่าสิได้โตหรือบ่ดอก ได้บ่ ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับผม ได้โตแล้ว อุ้ย โตบักใหญ่เลยพี่น้อง คักหลายครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมขวยต่อไปว่าสิมีโตบ่ครับผม มาลุ้นขวยนี่ว่ามันสิแม่นบ่พี่น้อง ตอนแรกมันว่าแม่น แต่ว่าบ่าวโซนว่าบ่แม่น ตัวนั้นฮูเปียว แม่นอยู่พี่น้อง ตัวเขาน่ะ สาวแหลมพ้อโตเลยพี่น้อง ครับผม ขุดจิโป่มนำกันครับผม ไปครับผม พี่น้องมาลุ้นไว้นี่ มาครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นอีกไว้ครับผม มันเอาใบไม้ปิด ไว้นี่เป็นตามีฮูไปต่อบ่สาวแหลม
มีฮูไปต่ออยู่ เดี๋ยวลอง
เอา ทางพุ้นเพิ่นว่าสิพ้อตัวซ่อนบ่จักพี่น้อง
มันสดไปซื่อ
ๆ มาขุดตัวพี่ นี่ครับผม ว่าตัวนี้สิมีตัวหรือบ่ มันคือซักลงแนวนั้นนะสาวแหลม โอ้ย เพิ่นสับเลย ใครอยู่พี่น้อง สับบ่แฮง สับค่อยๆ
ถืกขาเพิ่นจ้ะ
ถืกขาพี่น้อง สาวแหลมสับขา
ตื่นหน่อยนะ
ตื่นแน่ครับผม
ไปบ่ทันพอสองสามบาทจ้ะ
ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ มาลุ้นขุดจิโป่มนำกันครับพี่น้อง ค่อยนี่ว่าสิพ้อโตหรือบ่ สับ เกือบสับพี่น้อง
อู้ ตัวนี้เพิ่นอยู่ตื้น
ไว้บ่ใหญ่พี่น้องตัวนี้ เบิ่งครับผม ตัวแบบงามเลยครับผม ไปครับผม ไปลุ้นควายต่อไปพี่น้องเฮา มาครับพี่น้อง มาลุ้นควายนี่ครับผม ควายนี่ว่าสิมีโตบ่ มีโตซ่อนบ่พี่น้อง มันจะซักลงแนวนั้น ยังควายเพิ่นอยู่วะ
อันนี้หลายจ้ะ
ฮากไม้บ่ ฮากไม้หลายครับผม
เดี๋ยวล่ะ ไปทางไหนล่ะบัดนี้
เสียสนพี่น้อง
ไปทางไหน
มันไปทางไหน เสียงหูพี่น้อง ครับ เสียงสนดีแฮง มาลุ้นว่าสิซ่อนบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ สาวแหลมบ่เห็นโตเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าสิโตน้อยโตใหญ่ปานใด มาลุ้นนำกัน อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับผม จิโป่ม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ พี่น้อง สิพ้อโตหรือบ่ครับผม ฮากไม้หลายพี่น้อง มาขุดอยู่ป่าครับ ไปขุดอยู่แถวบ้าน มันก็สิบ่มีฮากไม้ ขุดอยู่ทุ่งนาแฮ่งบ่มีเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นคันแทนา ว่าเฮามาขุดอยู่ป่า มันก็เลยฮากไม้อยากหลายแน่ครับผม อยู่บ้านมันก็บ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง ออกมาป่าครับผม พอแล้วพี่น้อง พุ้น ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ สาวแหลม
จิหล่อคู่เพิ่นบ่ใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น ตัวบ่ใหญ่ครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ ครับผม มาลุ้นขวยต่อมานี่ ว่าสิมีตัวสอนบ่ แต่ว่าบ่เป็นตาเลิกเนาะ สาวแหลม ฮูนี่
แม่นจ้ะ
พี่น้องก็สิมีฮูแปวพร้อมพี่น้อง มีฮูดักพร้อม ยามน้ำท่วมมันก็สิขึ้นอยู่ฮูแปว ฝนตกครับผม บ่ทรงเลิกแต่ก็เลิกอยู่ครับผม คือจั่งบ่ทรงเป็นตาเลิก ขวยบ่ใหญ่แฮงครับผม บางขวยใหญ่แฮงก็อยู่ตื้นๆ ครับผม ทรงเลิกอยู่ อ๋อ คือจั่งขวยบ่ใหญ่พี่น้อง ขวยบ่ใหญ่แต่ว่าทรงอยากเลิกครับผม
เกือบสับ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะสาวแหลม
แม่นจ้ะ ขาดีดเพิ่น
ไปครับผม ไปลุ้นไปชมขวยต่อไป ขุดกะระวังแน่เด้อครับพี่น้อง มาขุดจิหล่อครับผม เบิ่งแน่นี่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ อุ้ย ไปแล้วผมครับผม โอ้โห โอ้ อุ้ย
ไปแบบเร็วเลยจ้ะ
ระวัง ระวังครับผม นี่ครับผม มาลุ้นต่อครับผม สิมีโตหรือบ่ แต่ว่าก็เป็นตามีโตอยู่ ขวยบ่ใหญ่ บ่เป็นตาทรงเลิกครับผม อย่าสับแฮงเด้อ ว่ามันคือหัวมัน
มา อุ้ย อีหลี
สับแฮงบ่ได้พี่น้อง สับแฮงสับเลย สับโตเลยคันสับแฮง นี่ครับผม
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวบ่ใหญ่ครับผม มาขวยพี้ครับพี่น้อง มาดู คันแม่นบ่อนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็สิอยู่เป็นติดๆ เลยพี่น้อง นี่ครับผม อีกขวยครับผม ลายตาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวละ
นี่ไปทางพุ้นละ เป็นขวยบ่ใหญ่คือสิโซ่ลึกแท้ อ๋อ พี่น้อง ขวยหน่อยเดียวแต่ว่าฮูลึก ยังอยู่ เลิกพี่น้อง เลิกทั้งฮากไม้ ป๊าด พ้อโตบ่เนาะพี่น้องพันนี้ พ้อโตแล้วพี่น้อง สาวแหลมว่าพ้อโตแล้ว เลิกแฮง เอาได้บ่ ขุดกะระวังนี่เด้อพี่น้อง อิสิมีตะขาบครับผม พ้อโตแล้วครับผม สอนบ่ ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่น้อง บ่สอนครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ มาลุ้นเบิ่งขวยนี่พี่น้อง ขวยบ่ใหญ่เนาะ สาวแหลม
จ้ะ
แต่บ่ฮู้ว่าโตสิเลิกหรือบ่ครับผม บ่ ขวยหักบ่ใหญ่ ดี จ่อแล้ว บ่เลิกพี่น้อง ขวยบ่ใหญ่
มันเอาหัวขึ้นมา
มันเอาหัวออกมา จับเลย นี่ครับผม เห็นหัวครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับผม จิหล่อผู้บ่ค่อยใหญ่
ตัวผู้ ตัวผู้หลังเพิ่นสิ ปีกเพิ่นสิบ่ตรงนะ
ไปครับผม ไปลุ้นไปชมขวยต่อไปครับผม มาลุ้นขวยนี้นำกัน สิพ้อโตหรือบ่ ไปอีก ไปอีก ยังบ่ทันพ้ออยู่ ไปอีก ดินทรายเลิกครับผม เกือบพี่น้อง เกือบก้นขาด
โอ้
บ่ก้นขาดเลยพี่น้อง หัวแตกเลย
เป็นอยู่เลิกขนาด
อยู่เลิกครับผม ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าอยู่เลิก ไปครับผม
โอ้ ตัวน้อยเนาะ
ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาลุ้นเบิ่งขวยนี่ ว่าสิเจอรูมันบ่ เจอรูแล้วบ่ เจอรูแล้วครับผม สิมีโตบ่พี่น้อง รูนี่สิมีโตบ่ น่าจะมี
เจอ
สาวแหลมว่าเจอโตแล้วครับผม บ่เลิกเนาะสาวแหลม
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวใหญ่กว่าที่ผ่านมาอยู่ครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ มาลุ้นเบิ่งขวยนี่พี่น้อง เจอแล้วบ่ โอ้ย จังพี่น้อง ขวยนี่ ไปนาอยู่บ่สาวแหลม ไป อ๋อ เลิกคักพี่น้อง สิคุ้มค่าบ่พี่น้อง ลองเบิ่ง ลองลุ้นเบิ่งครับผม ไปนะอีก
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่บ่ โอ้ คุ้มค่าอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวงามอยู่
ตัวใหญ่เนาะ
ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม ลุ้นไปชมขวยนี้นำกันครับผม คือบ่เห็นหัวสาวแหลมครับ จิโป่มนำกันครับผม บางคนก็เอิ้นจิโป่ม บางคนก็เอิ้นจิหล่อครับผม เดี๋ยวพี่น้อง
นี่
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้ว สแลมบ่เห็นโตเลยครับผม
นี่ นี่
ออกมาบ่ อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับผมตัวนี้ ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ ลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิมีโตบ่ไว้นี่ ขวยบ่ใหญ่แต่ว่าเลิกครับผม อ๋อ คักเนาะสาวแหลมขวยนี่
นี่จ้ะ
ขวยนี่น้อยหนึ่งครับผม แต่ว่าเลิกตะนาย เห็นแล้วครับผม เพิ่นออกหัวเพิ่นออกมาครับผม เต้นออกมาแล้วพี่น้อง ได้บ่ โอ้ย พี่ เต้นออกมาเลยครับผม ฟ้าวแฮง เต้นออกมาเลย ได้แล้วครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาลุ้นขวยนี่ครับผม สิเจอโตหรือบ่ครับผม
เจอแล้ว
เขาแรกมาเจอโตเลยครับผม โตแบบบิ๊กเลยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ตัวใหญ่เลยครับผม ตัวนี้ ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ ลุ้นขวยนี่ครับผม ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ปานใดครับผม เจอแล้วบ่สาวแหลม เจอแล้วพี่น้อง บ่เลิกครับผม
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ มาลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิพ้อตัวใหญ่บ่ เจอตัวแล้วครับผม ตัวเดียววะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ ผลงานครับผม จิโป่มพี่น้อง ก็คือจิโป่มครับผม ผลงานครับผม อันนี้ก็สิเป็นเห็ดครับผม เห็ดกะได จิโป่มกะไดครับผม วันนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจบ่าวโช่นในคลิปต่อไป บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ